สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับที่ล่าสุดครับเพิ่งสูญเสียแชมป์ ONE Championship ให้กับตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมมามันหมาดครับมาติดตามผลงานในอดีตของเพชรมรกตสมัยวัยรุ่นกันนะครับคนดูบอกว่ามีแต่เข่าแต่เวลาชกกับต่างชาตินักชกจากอุบลรายนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก Toyota Hilux Revo Superchamp in Japan จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มกราคมปี 2016 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับที่สังเวียนอาริยาเกะยิมเนเซียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ นักชกไทยของเราครับยอดมวยเข่าจากจังหวัดอุบลราชธานีเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเจอกับฮิราโนะมาซาชินักชกชาวญี่ปุ่นครับ กติกามวยไทยพิกัดนะครับ65กิโลกรัมต่อ67กิโลกรัมกำหนด3ยกครับ วันนี้ต้องบอกว่านักมวยไทยของเราครับเพชรมรกตนีต่อยในพิกัด65กิโลกรัมครับต้องต่อน้ำหนักให้กับนักชกญี่ปุ่น2กิโลครับนักชกญี่ปุ่นนี่ชกในพิกัด67กิโลกรัมครับ เพชรมรกตในตอนนั้นนี่ยังวัยรุ่นอยู่ครับ22ปีครับสูง180เซนติเมตรครับในขณะที่มาซาชิ31ปีครับสูง173เซนติเมตรครับ นี่ครับนักมวยไทยเรานี่ ต่อน้ำหนัก2โลครับ2กิโลกรัมต่อน้ำหนักแต่ไม่ต่อตัวครับรูปร่างช่วงชกก็ยังดูได้เปรียบ ทางด้านของมาซาชิอยู่ครับนี่ครับบดซ้ายไปหนึ่งทีครับขวาง หน้าครับ ขวางจะ หามุมเสียบ หาเหลี่ยมเสียบอยู่ครับนี่ครับกลายเป็นสับศอกแทน กรรมการแยกครับ เดินชนครับถีบยอดหน้าไปหนึ่งทีครับ เดินแบบไม่เกรงใจความเป็นเจ้าบ้านของมาซาชิเลยนะครับ กระแทกยับขวาไปครับกระแทกยับขวาไปเรื่อยครับแหมขวานี่ทำลายจังหวะได้ดีครับเสียบเข่าไปหนึ่งดอก ขวาง แล้วฟันศอกครับ ขวางดันหน้าไปครับ พยายามจะตีสู้เหมือนกันทางด้านของมาซาชิครับ มาซาชินี่มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์คิก boxing ในประเทศญี่ปุ่นครับ3เส้นนะครับ โดนลัดตีโดนห่มตีครับตอนนี้เหน็บตีไปหนึ่งที ในขณะที่ในตอนนั้นนะครับ เพชรมรกตนี่ยังเป็นแชมป์ลุมพินีอยู่นะครับ ตอนหลังนี่ภายหลังก็ โกอินเตอร์ครับไปเป็นแชมป์ ONE Championship ในกติกามวยไทยในรุ่น 70.3 กิโลกรัมครับเฟเธอร์เวทขวางหน้าอีกแล้วครับ ขวางแล้วดัน ดันแล้วจะหาจังหวะหาเหลี่ยมเสียบนี่กรรมการมาห้ามซะก่อนครับ นักชกมุมน้ำเงินนี่นักชกเจ้าบ้านนะครับในน้ำหนัก2โลนะครับ2โลนี่ไม่น้อยเลยนะครับ ปรากฏ กระแทกยับไปครับเกี่ยวในจับในแล้วฟันครับโอ้นึกว่าจะแทงครับแกฟันเลยนะ เดินครับแม่แกมีอาวุธนำครับโดยเฉพาะหมัดยับนี่ ทำงานได้ดีครับทำลายจังหวะตลอดครับขวานำครับขวาหน้าครับเตะหนึ่งทีครับทีบ ทั้งหมัดยับทั้งลูกถีบนี่ เล่นเอามาซาชินี่ทำอะไรไม่ถนัดนะครับนี่ครับเตะสูงครับซ้ายสูง มาซาชิก็พยายามจะเข้าให้ถึงตัวครับนะครับสาว 1-2 ครับ มีเสียบเข่าสู้นี่ครับโดนศอกครับ แม่เข้ามา ผิดเหลี่ยมผิดมุมนี่โดนสวนตลอดแหละครับ อย่างเดินครับเพชรมรกต ก็ต้องเป็นการบ้านของมวยตัวเล็กกว่าครับแม้ว่าจะได้น้ำหนัก2กิโลนะครับ ขยับขยับแม่จะเตะนี่ก็ติดบังครับ แทกยับครับ จับในเกี่ยว นี่ครับฟันไม่แทงครับเน้นฟันแทนครับ ก็น่าจะ มั่นใจใน คมสองตัวเองครับน่าจะเปิดแผลได้สักแผลละ ปกติชกอยู่ที่เมืองไทยนะครับเพชรมรกตนี่จะเป็นมวยเข่านะครับ ซ้ายไปทีครับกระแทกยับขวา ยับขวาครับแม่จะง้างจะเสียบเข่าครับขวางแล้วก็เสียบครับนี่ครับ นี่ครับบิดล้มไปครับ โอ้ล้มอย่างนี้บ่อยๆนี่ นักชกญี่ปุ่นมีแต่จะหมดนะครับมาซาชิ ลุกขึ้นมาได้ครับยกที่2ครับตัดมายก2เลยเกี่ยวแล้วเสียบครับ นี่ครับสาดแข้งซ้าย เดินอย่างต่อเนื่องครับเกาะติดเลยครับเสียบเข่าครับ แม่อาวุธนำแกดีจริงๆครับสำหรับเพชรมรกตครับสับศอกมาหนึ่งที กระแทกยับ แล้วก็มีสวนนะครับทางด้านของมาซาชิครับพยายามจะ ต่อยหมัดสวนครับโดนศอกอีกแล้ว กรรมการแยกครับ นี่ครับสาดแข้งซ้ายฟันศอกซ้าย นี่ครับเสียบเข่าขวากระแทกยับกระแทกยับทำลายจังหวะตลอดครับมาซาชินี่ ทำอะไรไม่ถูกครับอาจจะต่อย 1-2 ครับโดนศอกเยอะครับโอ้ พอต่อยหมดชุดนี่เพชรมรกตนี่เตรียมศอกสับสวนเลยนะครับ โอ้ แตกครับแม่แตกครับ กรรมการต้อง เบรกเกมเลยครับโอ้แตกครับ โอ้เลือดนี่พอสมควรเลยนะครับ แม่ถ้าเป็นที่เมืองไทยน่าจะผ่านได้สบายๆครับ โอ้กรรม หมอสั่นหัวครับว่า โอ้ชกต่อไม่ได้ครับ ก็อย่างที่เรียนอย่างที่แจ้งครับว่า ชกในต่างประเทศครับส่วนมากก็จะเป็นกีฬานะครับ ก็ถ้าเกิดมีแผลแตกครับเลือดออกครับก็ ทางแพทย์สนามก็จะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ของนักกีฬาซะมากกว่าครับก็จะไม่อนุญาตให้ชกต่อครับ ก็เพชรมรกตครับแม่โชว์คมศอกครับโชว์ได้เด็ดขาดจริงๆนะครับสับทีเดียวนี่ เลือดพุ่งเลยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของ ฮิราโนะมาซาชิไปแบบเด็ดขาดในยกที่2นี่เองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ